ถ้าพูดในเรื่องของการจีบก็คงเป็นแบบว่ามาโรงเรียนพร้อมกันเราก็จะไปดักรอที่ป้ายรถเมล์ตื่นเต้นมากได้จับมือผู้หญิงรู้สึกแบบเฮ้ยนี่นี่มันคือความรักจริงหรือเปล่า
อืม ครับประเด็นอะไรใหญ่ๆที่พี่แบบยังจำฝังใจ
ประเด็นอะไรใหญ่ๆครับ ได้สปอนเซอร์มาทำกิจกรรมกีฬาสีจนเสร็จ
เป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วตอนนั้นตังเหลือห้องสมุดเพิ่งเปิดใหม่แล้วก็กะจะซื้อพัดลมสักตัวหนึ่งสรุปสุดท้าย
ครับ
ใช้เอง
วันนี้เรามีโอกาสได้กลับมาแล้ว
ครับผม
อยากแก้ไขตรงนี้ไหมพี่
อยากแก้ไขครับ
อืมยังไงดี
แล้วก็ไป เล่นดนตรีเปิดหมวกด้วยแล้วก็ผมก็จะเอาเงินจำนวนหนึ่งที่ผมต้องคืนเนี่ย
อืม
ผมก็เพิ่มโปะเข้าไปด้วย ให้มันเป็นเลขกลมๆสวยๆอ่าไว้เป็นทุนการศึกษาน้องๆหรือว่าจะเข้าชมรมก็แล้วแต่อาจารย์เดี๋ยวเรามอบให้อาจารย์
อ๋อ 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 อ๋อซึ่งแปลว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปด้วยกันกับเรา
ครับ อ่า ใช่แล้วถามเขายัง
ดีไหมเดี๋ยวใครจะไปเปิดคอนเสิร์ตกับพี่เอ๊ะขออาสาสมัครหน่อยแล้วกันครับ อ่า
เอ้ยเฮ้ยมือเบสใจปะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อ
ก็ไปกันหมดแหละพี่เอ๊ะ
อ่าโอเค
ยกวงโอเคก็เดี๋ยวเรายกวง
ครับ
ไปหาเงิน
ได้
ช่วยชมรมดนตรีสากลกันหน่อยพร้อมแล้วไป
โอเค ทุกคนพร้อมนะ เอ้ย
สวัสดีพี่น้องชาวอัมพวานะครับผมนะฮะ
ก็วันนี้มาเปิดหมวกนะครับเพื่อสมทบทุนนะครับ ทอดพระป่าสามัคคีนะฮะไม่ใช่
ปิดทองลูกนิมิต
ไม่ใช่พอแล้ว <laughs> ก็สมทบทุนกับชมรมดนตรีสากลนะครับรถจะผ่านมานะครับ ท่านที่ยืนอยู่ด้านหน้าระวังด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับเด็กน้อยครับขอให้เกิดมาเป็นเยาวชนที่ดีนะฮะขอแรงคนกรุงเทพหรือว่าคน อัมพวานะครับช่วยกันสมทบทุนนิดนึงนะครับเพื่อการศึกษาสำหรับนักเรียนนะฮะ ในการที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กับการเล่นดนตรีนะครับ
ก็วันนี้จากรายการบ้านเขาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราจะ พาพี่เอ๊ะมานะครับเล่นดนตรีเปิดหมวกกันนะฮะจริงๆแล้วสาเหตุที่เกิดนะครับผมเนื่องจากว่าพี่เอ๊ะอมเงินโรงเรียนไว้นะครับ
ครับ ใช่ครับ เรา น้ำตาจะไหล
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง Lady and Gentlemen
ครับผม รับฟังบทเพลงแรก
ครับ
กับนักร้อง
น้ำมนมนมน
มนคนลูกทุ่ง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 
เอาละนะครับวันนี้ผมโสเดอะสตาร์ครับ
ครับผมผมโดมปกรณ์ลำนะครับ วันนี้เรามาโฆษณา Honda Click กันนะฮะที่ผ่านไปนะครับเป็น
ไม่ใช่ครับ
Honda Click สีแดงนะฮะ
ครับ
เราจะไต่ถังให้ท่านดูนะครับ ไม่ใช่นะ
เออเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียอะไรนะครับเข้าเงินโรงเรียน
อัมพวันวิทยาลัยครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหม
ครับ ครับผม
อ่ะ music
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉันและเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหวจากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีฉันไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะอยู่จนวัน ตาย
ขอบคุณครับ
ชื่อเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์นะครับจากโปรเจกต์ Love Pill นะครับได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละอย่ามัวแต่มองนะครับผม
ครับผม
ถ้ามองน้องๆจะไม่ได้เครื่องดนตรีชิ้นใหม่นะครับ
ใช่ ครับต้องต้องเป็นอย่างพี่พี่ผู้หญิงคนนี้นะครับ ครับผมขึ้นมาถ่ายรูปขึ้นมาอะไรได้นะครับเต็มที่นะฮะ
ออกไปเรียนรู้มัน ออกไปตามทางของใจ ฉันจะลองเปิดประตูบ้านเราและไปบ้านเขามีอะไร
เหตุผลที่เลือกเล่นดนตรีเปิดหมวกที่ตลาดน้ำอัมพวาคือหนึ่งนะอยากให้รู้ว่าเราก็คือคนอัมพวาคนหนึ่ง สองทำไมต้องเล่นดนตรีเพราะเป็นสิ่งที่เราอยากอยู่ชมรมเหมือนที่โสเคยบอกว่าพี่วันนี้ผมพาพี่เข้าชมรมได้แล้วนะ มันก็คือความฝันผมอีกอย่างที่ผมอยากมีอยู่ชมรมดนตรีสากล ในระดับมัธยมนั่นเองมันเพลินครับได้ปลดปล่อยไปแล้วเพลินเพลินจนเราไม่ได้มองจำนวนเงินแล้วอะเรามองถึงว่าเฮ้ยมีเด็กอัมพวันบ้างไหมมีคนอัมพวาบ้างไหมเราไม่ได้มองอะไรตรงตรงอื่นแล้วครับ
ก็วันนี้
เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นดนตรีเปิดหมวกกันนะครับพี่เอ๊ะ
ครับใช่แล้วครับเพื่อเป็นทุนอ่าเป็นทุนการศึกษาให้กับชมรมดนตรีสากลของโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยครับผม
ครับ ครับ ครับผม
ใครจะพยายามสร้างกลางระหว่างเรารู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือวางเพื่อใครถ้าที่เรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉันแต่งงานกับเธอ
ในค่ำคืนที่
ฟ้า
นั้นไม่มีดาวอยู่
ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
ยัง
คงมีรักแท้
นำไปในคืน
ที่โลกเธอ
นาทีที่ความฝันนั้น
ขอเป็นเพื่อนตาย
เส้นทางนี้
ฉันยัง
มีจุดหมายตราบใดที่ปลาย
ท้องฟ้า
นำไปเธอไปจนถึง
แสงสุดท้ายแม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ
ผมว่าเดี๋ยวผมคงจะต้องลงไปเรียรายเงินสักหน่อยแล้วล่ะ
อ่ะโอเคได้ครับโส
พี่ร้องไป
โอเค
ผมหาตังค์
โอเค
ถนัดอยู่แล้วเรื่อง
แหลมเลย
เอาล่ะเชิญร่วมทำบุญกันหน่อยครับผม
มาร่วมทำบุญกันนะครับ
ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกดี
อ่าพี่เอ๊ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่
ก็ หิวกับผัดกะเพราเลยครับ
<laughs> ร้องไปร้องมากินกะเพราลอยมา
อ่า ใช่สำหรับผัดกะเพราเลยทีเดียว
ขนมมาซ้ายกะเพรามาขวา
แต่ว่าสนุกสนุกดีครับเหมือนได้กลับกลับมาที่ที่ตัวเองเคยอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะร้านนั้นผมก็เคยกินเหมือนกันตอนเด็กๆอ่านี่ร้านนี้แล้วครับ
ครับอืม อืม กะเพราเนี่ยแหละ อ่า
เปิดดึกสุดแล้วครับ
เจ้าดังป่ะครับ
อ่า ดังครับ ดังกงเก้งกงเก้งกงเก้งฮะ
อืม <laughs> เอาพี่เอ๊ะนี่อยู่นี่แล้วครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามา
นับกัน
นับตังค์ดีกว่านี่แหละสำคัญที่สุดพี่
อ่า ใช่เรามาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ
เราลุยกันเลยไหม อ่า
เราต้อง
ภายในระยะเวลาเมื่อกี้ผมนั่งนั่งนับดูประมาณ
อ่าฮะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราช่วยกันนับดีกว่าพี่
อ่าได้เลยครับ
โอเค นี่เราเห็นกันจัดๆเลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ร้องจนเพลินจนไม่รู้เลยว่า มันได้มาขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณมาก
เอ
ๆอุ้ย
จะบอกว่านี่
ครับ นี
แบงค์ห้าร้อย
่ เออ
โอ้ย ไม่ธรรมดาคนอัมพวา เอาละครับพี่เอครับ
ครับผม
เรานับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ครับได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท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 
ตบมือหน่อยโอ้โห
บาท บาทบาทบาท บาท บาท แหม
ก็ได้แรงน้องๆนะต้องขอบคุณน้องๆด้วย
ใช่ ครับขอบคุณน้องๆนักเรียนอัมพวันด้วยโรงเรียนอัมพวันนะครับ
นะครับ อืม แล้วเพื่อนอาจารย์มาถึงพอดีเลย
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ชื่อนามสกุลอะไรครับอาจารย์ครับ
ชื่อครูรัตนชัยสิริพิบูลกุลครับ
วันนี้ถือว่าเดินผ่านมาผมขอเอาตัวอาจารย์มาเป็นตัวแทนเลยแล้วกัน
อ่า
นะครับในการมอบเงิน
มอบเงินนะครับเอ่อเพื่อกองทุนการศึกษาของ
ครับ ครับ
เอ่อนักเรียนโรงเรียนอัมพวันนะครับ แล้วก็เพื่อชมรมด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วแต่อาจารย์จะจัดสรรดีกว่า โอเค ขอมอบอาจารย์ตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งครับ
ครับ
สิ่งที่ผมเคยทำไว้
เงินใช่ไหมพี่
มันคืออะไรนะครับ โสย้อนย้อนอีกทีหนึ่ง
ที่ ที่พี่อมเงินกีฬาสี
ไม่ใช่
อมเงินสีม่วงไว้
อ่า อันเนี้ย
พี่อมเงินใช่
ขอลงใบครับ
<laughs> พี่
ตอนนั้นผมเป็นประธานสี แล้วผมเคยไปเรียอะไรย
ครับ
แล้วตอนกิจกรรมเรื่องสีหมดแล้วแล้วตอนนั้นม หกจบพอดี ก็เลยไม่ได้ทำอะไรต่อ
อืม
ผมก็เลยเงินตรงนี้ก็เลยติดตัวผมจนถึงทุกวันนี้
ครับ
แต่ตอนนี้เงินตรงนี้ได้กลับมาสู่ มาตภูมิแล้วครับผม
ครับ
ครับผมตอนนี้ก็ผมก็สมทบ
อืม
ทุนให้เป็นเลขกลมๆนะครับเอ่อไม่อยากบอกจำนวน
อืม
แต่ผมติดที่โรงเรียนอยู่ประมาณ สามพัน หรือ ห้าพัน บาทนะครับอาจารย์ครับ
ครับอืม
อาจารย์ให้อภัยผมนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ เอาล่ะนะฮะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราต้องขอบคุณน้องๆด้วย
ขอบคุณน้องๆนะครับ
นะครับ เดี๋ยวไปหาน้ำหาท่ากินกันดีกว่า
ครับอาบน้ำบ้างนะครับอาบน้ำบ้างอาบน้ำบ้าง
ครับ ตัวเริ่มเหม็นแล้วนะ
ครับอือหือ
โอเค วันนี้ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับผม
ครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาน้ำหาท่าพักผ่อนดีกว่า
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเด็กๆตั้งใจเรียนครับ
พบในเส้นทางเดิน
อย่าติดเกมนะ
ออกไปเรียนรู้ใหม่ ออกไปตามทางของใจ ฉันจะลองเปิดประตูบ้านเราและไปบ้านเขามีอะไร ออกไปเรียนรู้
อ่าพี่เอครับเป็นไงเหนื่อยไหมพี่
ครับผม ก็วันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวครับผมด้วยอากาศร้อนด้วยแหละ
ครับ อืมอืม
นะมันเพลียเนาะ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่เอด้วย
ใช่ ครับยินดีครับ
ครับที่พาโสมาเที่ยว
อ๋อได้เลยได้เลยฮะ
ครับ คราวนี้ผมขอย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กๆคราวนี้ผมขอถามพี่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทาง ของสายดนตรี
สายดนตรีใช่ไหมครับ
พี่เอเริ่มเริ่มเล่นดนตรีได้ยังไงครับ
เริ่มเล่นดนตรีมาจากการฟังเพลงจากนัปเปิลนี่แหละเราฟังเพลงไปเรื่อยๆเราก็ซึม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 พอตอนหลังๆเนี่ย
อืม
เราก็เริ่มที่จะหัดเล่นกีตาร์จนเข้ามหาลัย ลองทำวงกับเพื่อน
อืม
แล้วก็เล่นดนตรีจน
อืม
ได้เป็นเป็นวงประจำของวิทยาเขตกำแพงแสนเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
อืม ครับ อืม หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อครับ
หลังจากจบมหาลัยแล้วใช่ป่ะเราก็
ครับ
อ่าอยู่อยู่บ้าน
อืม
ทำงานช่วยแม่แม่ที่บ้านแม่ทำร้านถ่ายรูป
อืม
ใช่ก็ช่วยแม่อยู่ปีหนึ่งจนรู้สึกว่าเราอยู่ร้านถ่ายรูปอะ
ครับ
แต่เราฟังเพลงอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตึมตึมตึมอยู่ในห้องอัดอัดรูปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องมืดเงี้ย
อ๋อ
จนแบบเฮ้ยควรจะทำอะไรสักอย่างที่ตัวเองชอบแล้วแหละจังหวะนั้น
ครับ
เพื่อนมือเอ่อน้องมือกีตาร์คนหนึ่งชื่อวายโทรมาชวนพี่ไปเล่นดนตรีกันไหม
อืม ครับ
อ่าเล่นดนตรีทำอะไรอ่ะเอ่อทำเพลงพี่พี่ต้น December พี่ก็เลยเฮ้ย
อ๋อ
December เลยเหรอ
December นี่เป็นวงที่พี่เคยฟังไหมตอนนั้น
ใช่ชอบมาก
โอ้โหเป็นวง
คือฟังใต้ดินอยู่แล้ว
คือเป็นวงใต้ดินที่พี่ชอบอยู่แล้ว
ใช่น้องชวนก็เลยไป
อืม
ไปพอทำเพลงทำไปทำมาก็ไปได้รู้จักกับพวกแนปและโทสเปก อ่าแล้วก็
อืม